กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง Lungdum ฟาร์มครับผม อ่า ก็ผ่านมาทั้งหมด หกเจ็ด อี พี แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ลุงก็จะพาไปดู เลเวล สี่สิบ บวกว่าเขามีอะไรกันบ้างครับในฟาร์มของเพื่อนๆของลุงนะ ก็คือตรงเนี้ยนะ เนี่ยเพื่อน เดี๋ยวลุงจะพาไปส่องเวล สี่สิบ นะ แต่ไม่เกิน ห้าสิบ นะ สี่สิบ บวก มีหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย สี่สิบเก้า สี่สิบแปด อ่า อ่า มีอยู่ มีอยู่นะ หลายฟาร์มอยู่ แต่ลุงจะพาไปดูว่าเขามีอะไรกันบ้าง ฟาร์มลุงก็ยัง อันนี้จะบอกก่อนนะว่าเป็นสายฟรีนะครับ คือเราไม่ได้ใช้เงินซื้อเลย เน้น เน้นชิวๆเล่นเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นขอเก็บเกี่ยวก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เก็บ อันนี้เก็บ อ้าว เนี่ยยังไม่ทันอะไร เต็มอีกแล้วครับ เป็นเหมือนกันไหมเอ่ย แป๊บเดียวครับ เต็มอีกแล้ว อ่า ไอ้ลุงกับลุงก็จะเปิด เปิดโปรเลยแล้วกันครับ เอาอะไรดีอ่ะ ข้าวโพด เอาสัก อ่ะ ลุงก็ขายอยู่ เจ็ดสิบ ข้าวโพดเยอะ เอาแค่เจ็ด เจ็ดสิบพอครับ <coughs> ค่อยไปสักสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบพอ อ่า อันนี้เปิดโปรแล้วครับ วางโฆษณา ปุ๊บ อ่า เมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ยังไม่ทันอะไรเลย ขายได้แล้ว เดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวก่อนครับ อันนี้เพื่อนๆที่ดูช่องลุงอยู่ถึงเวลไหนแล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ มีเทคนิคอะไรดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับผม เพราะว่าลุงก็ เพิ่งจะเล่นเหมือนกันในเวล สี่สิบแปด แล้ว เพื่อนๆคนไหนเวลระดับไหนก็บอกกันได้นะ พอดีหาเพื่อนเล่นเหมือนกัน เอาเลยครับ ถั่วกระด เออไง ซื้ออะไรกันน้องสาว โอ้ สวัสดีค่ะ แม่ส่งหนูมาซื้อของ ซื้ออะไรเอ่ย โกโก้ อ่ะ ได้ นี่ไง เอาไปเลย อันเนี้ย นี่ไง สวัสดี มีของพวกนี้หรือ เหลือบ้างไหม อ้าว ผ้าฝ้าย ไอ้พวกนี้เขาจะแปลกนะ ไอ้ของที่มีไม่ซื้อ ซื้อของที่มันไม่มี เออ ยังไม่ได้เลย เพราะดอกฝ้ายยังไม่ขึ้น อ่า เราไปเข้าเนื้องานกันก่อนเลย เอาเวลสี่สิบของลุงตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะ สี่สิบแปด แล้วก็มีของอีก แต่ลุงไม่ได้เอาลงเพราะว่าฟาร์มลุงมันยังเล็กอ่ะ เออ มันเปิดพื้นที่ได้น้อยเนี่ย ดูของของลุงก็ยังมีประมาณนี้ แต่ไปดูเพื่อนๆกัน อ่ะ อย่างคนแรกก่อนเลยนะครับ ปุ๊บ เวลสี่สิบ ไหนหาก่อน สี่สิบ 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 นี่ อาเวลนี่ สี่สิบ เลย ฟาร์มของคนนี้เขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ภาษาอังกฤษ World อะไรไม่รู้ นี่เวลสี่สิบ นี่ของเพื่อนเรานะครับ นี่เขาก็จัดในนี้สวยดีนะ นี่ได้การ์ดเห็นไหม ได้การ์ด มาสายเก็บการ์ด เก็บกล่องก็เปิด มาหลอกเปิดกล่องของขวัญของเขา อืม เวลสี่สิบของเขาก็มีประมาณนี้นะ แต่บางคนผมว่านะ น่าจะมีเนี่ย แต่เขาเปิดฟาร์มมาพอเดียวกับนี่ พอๆกับลุงเลย เปิดได้ประมาณเท่านี้ เออ แต่ของตกแต่งเขาคงเอาไม่เอาลงหรอก เพราะว่ามัน มัน มันยังเล็กอยู่ฟาร์มอ่ะ ต้องขยายอีกเยอะ ไปดูคนที่สอง เวลสี่สิบ อ่ะ นี่ก็สี่สิบเหมือนกัน ชื่ออะไรไม่รู้ พี่คนนี้ใครอ่านออกที่บอกเลยนะ โอ้ อ๋อ เวลสี่สิบ อ๋อ <laughs> อันนี้เขาปลูกอะไรไม่รู้นะ นี่ของตกแต่งเขาก็มีประมาณนี้ เนี่ย ส่วนมากก็พอๆกับลุงนะ เปิดมาประมาณนี้หมดแล้ว อืม แต่ส่วนมากก็นี่เข้ามาสองฟาร์มของตกแต่งในฟาร์มยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ ต่อไปไปดูสี่สาม อันนี้คือน่าจะประเทศไทย อันนี้คือฟาร์มของคุณคุณแพนนะครับ ฟาร์มของคุณแพน นี่เวลสี่สิบสาม อ๋อ ก็ตกแต่งสวยเหมือนกันนะนี่ นี่ อ่า แต่อาหาร นี่นมลูกแมวหมดแล้ว นี่ นี่ฟาร์มเขาก็โอเคนะครับผม ก็โอเคสวยดีครับ มันก็แล้วแต่คนนะ บางคน <laughs> มีเวลา บางคนก็ไม่มีเวลา นี่ที่รถ ลุงชอบมากเลยรถกับเนี่ย ไปดูฟาร์มที่สามครับ อ่า เวลสี่สิบสามเหมือนกันครับ อันนี้ อืม นี่ของตกแต่งเขาไว้นี่ ผมว่าเวลสี่สิบกว่าของตกแต่งมีเยอะ แต่เปิดพื้นที่ได้น้อย อ่า แสดงว่าไม่ได้เป็นแค่ลุงคนเดียว เป็นกันหลายคนเหมือนกัน คือของตกแต่งอะเยอะ แต่คือไม่อยากจะวางเพราะว่ามันเต็มไง พอมันเต็มมันก็ดูรกอะเนี่ยดูเขาวางนะ เขาก็ตอนนี้เขาก็วางโอเคนะ จัดเป็นระเบียบดี มันก็สไตล์ใครสไตล์มันครับผม นี่เขามีให้ช่วย นี่ลุงขาด ลุงช่วยไม่ได้ นี่ลุงไม่มี ลุงไม่มีดอกฝ้าย ลุงไม่มีเบอร์เกอร์ปลา นี่ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปดูฟาร์มที่ สี่สิบ ดูฟาร์มนี้มั่งปึ๊บ นี่โอ้ โอ้อันนี้เขาจัดเป็นส่วนนะนี่เขาก็ทำเอารั้วต้นไม้มาล้อมรอบแล้วก็จัดเออไอเนี่ยลุงยังอยากได้แต่ลุงไม่มีสิทธิ์แล้วมั้ง ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ นี่อ๋ออันนี้ก็ดูโอเคนะครับ ฟาร์มคุณอะไรไม่รู้อ่ะลุงอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ พอภาษาอังกฤษลุงก็งูปลานะ นี่เขาก็โอเคจัดสวยอยู่นี่แบ่งเป็นนะแบ่งเป็นโซนใช้ช่องว่างกันรั้วเล็กๆน้อยๆเอ่อทำให้เป็นสัดเป็นส่วนโอเคนี่ฟาร์มนี้ถือว่าสวยแล้วสี่สิบสามนะ แต่ของตกแต่งเขาคงยังไม่เอาลงอ่ะนี่นี่สวยดีนะลุงชอบมุมนี้มากเลย ต่อไปเป็นฟาร์มนี่ครับของสี่สิบสี่ครับผม <laughs> โอ้นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่ อ๋อนี่นี่เขาเหมือนจะเปิดเยอะกว่าลุงมั้งเปิดมาได้เยอะแล้ว อ่านี่เขาก็ประมาณนี้ก็ นี่รถสีเหลือง นี่มีอะไรขายบ้างอ้าวมีเนื้อปลาโอ้คลังเต็มตายแล้ว เออ ช่างมัน อดอดอดสงสัยดวงลุงลุงไม่มีนะดวงนี่นี่อ่ะช่วยไหนๆก็มาดูละ ช่วยเขาหน่อยช่วยอ่ะช่วยนี่นี่นะนี่ได้เงินแล้วก็ได้ E X E X P อ่ะปุ๊บนี่เราก็ได้แล้วนี่ นี่ครับเผื่อใครที่หาเงินนี่ลุงช่วยได้สองอันเลยนะ อันนี้ช่วยได้ไหมนี่ช่วยไม่ได้อ่ะช่วยอันนี้แล้วกันเนี่ยอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ขาดนมมาเนี่ยช่วยปุ๊บนี่ ได้อีได้ดาวแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับนี่ ใครที่บอกว่าอยากรวยอยากหาเงินในฟาร์มนี่ขนมปังก็ได้นี่ ได้แปดสิบสองได้ดาวอ่ะลุงก็ช่วยไป นี่ครับผม ไปดูฟาร์มต่อไปเลย เสียดายไม่มี ฟาร์มมันเต็มอ่ะ ฟาร์มโอ้ อันนี้คุณอะไรไม่รู้นะจากประเทศอะไรไม่รู้ประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย อี เอ็ม ไอ อ๋อนี่เขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนนะ อ๋อสองสี่สิบกว่านี่คือเปิดประมาณนี้เหมือนกันหมดเลย อ๋อลุงนึกว่าลุงจะเป็นแค่คนเดียว นี่นี่เขาก็สวยเหมือนกันนี่ทำทางเดินนะเห็นนี่ ไอ้ไอ้ข้างหลังบ้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นมุมอับนะลุงก็เออเขาแต่เขาวางสวยอยู่ โอ้ใช้ได้ใช้ได้นี่ลุงก็ชอบนะฟาร์มเนี้ย ดูฟาร์มต่อไปเลยครับ ฟาร์มนี้สี่สิบสี่สิบสี่อ่ะเอามาดูอ่ะสี่สิบสี่บ้าง อืมสี่สิบสี่อันนี้ก็สวยอันนี้เขาก็นี่ก็เปิดเปิดพอๆกันนะ ขยายพื้นที่มาพอๆกัน มีอะไรให้ลุงช่วยไหมเอ่ย อ่านี่ช่วยไปแล้ว อ้าวนี่ช่วยอะไร เออ อันนี้ยังงงเหมือนกันนะ อ๋อ นี่เข้าไปแล้วอ่ะดูที่ฟาร์ม สี่สิบห้ามั่งสี่สิบ นะดูสี่สิบห้ามั่งปุ๊บ อ๋อสี่สิบห้านี่ก็โอเคนี่เปิดโอ้คนนี้เขาเปิดได้เยอะนะนี่ โอ้เปิดโอ้เปิดได้กว้างเลย นี่เขาก็จัดข้างหน้าเป็นโซนแปลงผักนะแล้วต้นไม้มาทำเป็นรั้วนี่ครับ สัตว์เลี้ยงก็อยู่นี่หมดเลย โอ้ฟาร์มนี้เขากว้างนะครับนี่ คุณ อี เอฟ แตงโมไหม T A N G นี่แตงโม ลองกดเข้าไปดูสิ ลุงช่วยอะไรได้มั่ง อันนี้ ช่วยไม่ได้นี่เขาจะถ้าเกิดเป็นแบบนี้เขาจะให้ทีมมาช่วยนะ ถ้าเกิดวันนี้ช่วยได้นี่เราช่วยได้อ่านี่เราช่วยได้อย่างงี้ นี่นะนี่ นี่ฟาร์มเขาอยากเปิดพื้นที่มาเยอะแล้วนะเนี่ย อ่าไปดูนี่สี่สิบไม่สี่สิบห้ามาดูสี่สิบ สี่สิบแปด อ่าสี่สิบเจ็ดบ้าง โอ้สี่สิบเจ็ด โอ้นี่ก็เปิดได้กว้างเหมือนกันนี่มีรถนี้ด้วย โอ้ โอ้ ฟาร์มสี่สิบขึ้นสรุปแล้วก็ดูโดยรวมๆก็โอเคนะครับแต่ละแต่ละแต่ละฟาร์มเนี่ย ใหญ่พอสมควร อ่ะฟาร์มสุดท้ายฟาร์มที่สี่สิบเก้าเอาแค่สี่สิบเก้าพอไม่ถึงห้าสิบ นี่มีจักรยานนี่ อันนี้เขาก็สไตล์ใครสไตล์มันนี่เขาอ่าเขาก็เนี่ยโอ้ มีพื้นที่กว้างนะครับ อืมข้างหน้านี่เขาจะเป็นพวก วัตถุดิบมีวัตถุดิบของหมดเลยนี่เขาจะวางใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหมเวลานั้นเขาก็จะ เก็บน้ำตาล เนี่ยน้ำตาลเนี่ยเก็บน้ำตาลมาใส่ขนมปังนี่มาทำขนมปังเนี่ยทานตรงนี้พวกกาแฟก็ตรงนี้มาเก็บกาแฟก็ตรงนี้ผลิตผ้าก็ตรงนี้ทำผ้าก็ตรงนี้ผลิตไอติมก็ตรงนี้เนี่ยมันจะใกล้ครับมันก็จะง่ายฟาร์มก็จะไหลเลื่อนไปได้นะครับ แต่บอกก่อนนั้นที่เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวลุงมาดูฟาร์มลุงมั่ง อืมก็สำหรับวันนี้ก็ นี่ใครมาช่วยนี่คุณ มาดามมาเดียนมันอะไรไม่รู้ลุงอ่านไม่ออก ต้องขอบคุณเขาด้วยนะมาช่วยต้นไม้ลุง ก็สำหรับวันนี้สรุปแล้วฟาร์มสี่สิบบวกก็ส่วนมากก็เปิดพื้นที่ได้กว้างเหมือนกันนะพอๆกับลุงนั่นแหละแล้วก็ บางบางคนเขาก็มีเวลาผมว่านะเขาก็อาจจะตกแต่งฟาร์มได้สวยแต่บางคนก็ ค่อยๆทำไปครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ลุงก็ ขอตัวลาไปก่อนเอ้ยเกือบลืม สำหรับใครที่ ใช้ ต้องการหูฟังบลูทูธไร้สายนะครับ เข้าไปกดดู ได้นะครับ ลุงไว้ในเพิ่มเติมนะครับผมลุงส่งลิงก์ไว้ในเพิ่มเติมนะครับ ราคาไม่แพงครับ แถมใช้งานได้ดีครับผมลองเข้าไปดูได้นะครับ อยู่ในเพิ่มเติมนะผม อยู่ในเพิ่มเติมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้า น้องคนไหนจะเกิด ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี นี้ อี พี หน้าครับผม ขอบคุณครับ